หลักสูตรสัมฤทธิบัตรวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พัฒนาอาชีพ พัฒนาคน นำชุมชนสู่ความยั่งยืน ด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ได้ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรที่หลากหลาย อาทิ มูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย ซึ่งนำโดยดร.อนันต์ ภู่สิทธิกุล หน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เช่น สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินโนนสุวรรณ ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนยกระดับอาชีพเกษตรกรในจังหวัดบุรีรัมย์ โดยใช้กลไกของหลักสูตรสัมฤทธิบัตรที่ออกแบบมาอย่างเป็นระบบ โดยหลักสูตรสัมฤทธิบัตรนี้ได้เน้นหลักการตลาดนำการผลิต สู่กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนได้แก่ กลุ่มผู้ปลูกทุเรียนน้ำแร่ กลุ่มผู้ปลูกข้าวพื้นถิ่น กลุ่มผู้ปลูกพริกเพื่อการค้า กลุ่มผู้เลี้ยงปลานิลในบ่อดิน และกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ ได้พัฒนาหลักสูตรขึ้น เกิดเป็น 4 หลักสูตรในปัจจุบันได้แก่ หลักสูตรสัมฤทธิบัตรการผลิตและการจัดการธุรกิจข้าวพื้นถิ่นคุณภาพ มีจำนวนผู้เรียนทั้งสิ้น 51 คน ได้แก่กลุ่มผู้ปลูกข้าวบ้านโคกปราสาท ตำบลละเวีย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ และกลุ่มผู้ปลูกข้าวบ้านเขาคอก ตำบลเขาคอก จังหวัดบุรีรัมย์ หลักสูตรสัมฤทธิบัตรการจัดการธุรกิจผลิตภัณฑ์พริกคุณภาพจำนวนผู้เรียนทั้งสิ้น 62 คน ได้แก่ กลุ่มผู้ปลูกพริกบ้านโคกปราสาท ตำบลละเวีย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มผู้ปลูกพริกบ้านเขาคอก ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ และกลุ่มผู้ปลูกพริกอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ หลักสูตรสัมฤทธิบัตรการผลิตและการจัดการธุรกิจทุเรียนคุณภาพบุรีรัมย์มีจำนวนผู้เรียนทั้งสิ้น 26 คน ได้แก่ กลุ่มผู้ปลูกทุเรียนพื้นที่อำเภอปะคำและอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ และหลักสูตรสัมฤทธิบัตรการเลี้ยงโคเนื้อแบบพึ่งพา หลักสูตรนี้จะเปิดทำการเรียนการสอนในลำดับถัดไป หลักสูตรสัมฤทธิบัตรที่พัฒนาขึ้นนี้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะในอาชีพอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาทักษะเฉพาะด้านอาชีพ การจัดการที่ดินทำกิน การผลิตสินค้ามาตรฐานคุณภาพสูง การพัฒนาศักยภาพด้านธุรกิจการเกษตร การตอบสนองต่อความต้องการของตลาด และการเท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลง และสภาวะโลกร้อน เมื่อผู้เรียนจบหลักสูตรไปแล้ว จะเกิดการพัฒนาศักยภาพในอาชีพของตนเอง ปรับเปลี่ยนจากเกษตรแบบดั้งเดิมสู่เกษตรเชิงธุรกิจ ผลิตสินค้ามีคุณภาพ มีมาตรฐาน สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ และสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงให้ครัวเรือนและชุมชน ซึ่งทั้งหมดนี้คือความร่วมมือที่มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการยกระดับเกษตรกรบุรีรัมย์ให้เติบโตเต็มศักยภาพ และขับเคลื่อนสู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน